สวัสดีครับผมแจ็คกี้ Channel
มิสเตอร์บีมบัวขาว
น้องปื้ม แบ่งกันเลยนะ กินแล้วกินแล้ว เฮ้ยเขากินขนมหมดแล้วเว้ยเขายังไม่ทันอิ่มอยู่
เดี๋ยวมิสเตอร์บีมจัดให้วันนี้กินต้มเอาตังค์กันไหมครับ
กินกินกิน
กินกันเลย
ต้องการยังไงวะ
บัวเลย
ว่าขาดทีวะ
แต่งานพิเศษ
เขาก็ได้อยู่ได้ละอันนี้เอ้ยกูว่าขาดหุ้งว่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวไปเก็บก่อน
อาดิจ้า
เอาเลยแล้วตัวนี้ละ
สานิจ้าครับ
อ่ะ
หมัดบัวขาว
ยายา
จุ่ม นี่ขั้นต่อไปก็แกะบักถินนะครับ
กินเลยแกะซอยเขาด้วยเขาอยากกินกันเลยเขาหิวเลยดิ
แกะขอแกะ นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำบักพริกนะครับ
ใส่ยังไง
ใส่หางไว้ครับ
โอเค
ครับ นี่กระเทียมครับ
หาเบิ้งนี่นะ
นี่ครับขั้นต่อไปก็ใส่ชูรสครึ่งช้อนครับ ครับ
ใส่มาซ่าน สอนสอน
ครึ่งช้อน
มาสอน
นี่ใส่
กันยังนะ
ต้องการสอน
เออกูใส่ไม่ได้กันไม่อยู่แล้วเอ้า
ไปใส่น้ำปลาใส่ครับ
น้ำปลา มันเป็นน้ำปลา ใส่อีกใส่อีก
มาแล้วครับ มาซึ่งของ ต่อไปใส่มะเขือเยอะ
ใส่หน่อยแท้
แล้วก็ใส่
น้ำตาล
ตาล
อะไรบอกว่าผงชูรสตัวไหนได้ไหม ใส่มะนาว
ใส่มะนาวครับ
ที่เสียบอะไรเสียบพี่มันน่าเสียบอยู่นะ ไม่ใช่มันเสียบ เอาที่มันมาก่อน
ใส่มะเขือเทศครับ
มันก็แต่งสี
โอ้โหครับ ใส่ไปแล้ว
เสียบ
ชิมครับ ให้พี่แจ็คกับพี่อัน ชิมครับ
เสียบแล้ว
แซ่บเนาะ
ก็จะเสียบไปแล้วครับ
ใส่ลูกโป่งเลยครับ นี่ครับ
ลงหรือปรุง
คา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 อะไรครับ
ตำอีก ปรุงไหมมันไม่เกินใส่เป็นไรหมด
ครับ นี่ใส่ปลาแดกอีกน้อยหนึ่งครับ
ปลาแดกก็คือปลาแดกเนาะ
ของกินน้ำยังไงของอยากชิมน้ำ
ชิมดัก อะไรบอกว่ามากินน้ำ ออกไปบ้าง นั่งนั่งนั่งเออแกง
ชิมดูครับ
ออก
ครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อย ข้าวไปกงครับ
มันก็เสียบเลยนะ อู้มันก็จะเสียบอยู่เด้อ ถ้าไปลงก็จะเสียบอยู่เด้อ เสียยาก มึงอีกก่อนนะเสียบ ว้า อย่างไรเลย มันแสบเลยเนาะแบบโคตรแสบ
แซ่บเกินปุยมุย
ตอนนี้มันแสบเกินเลเวลเลยนี่ยังเฮ็ดดีอยู่เลยล่ะ
ก็ดำซ้ำแต่ง
เกินเลเวล เซฟบีมันก็เกินเลเวลอยู่นะ คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่กับผมช่องแจ็คกี้ Channel
น้องปื้ม พิตาบีมบัวขาว
That goes in our brain.